คลิปนี้เราจะมาบอก วิธี ดูแลอินทผลัม ของสวนเรานะครับ ว่า เราทำอย่างไรกันบ้าง ถึงได้ผลผลิตที่ลูก โตเกรดพรีเมียม ทุกช่อนะครับ ตามมาดูครับ ดูความสมบูรณ์ของต้นนะครับ ต้นไหนที่สมบูรณ์ ใบของเขาจะมี ลักษณะเป็นเหมือนแป้ง เคลือบอยู่ที่ใบ สำหรับปุ๋ยอันนี้เราใส่ ปุ๋ยคอกที่เราหมัก ไว้เองนะครับ มีทั้ง ปุ๋ยมูลไก่และมูลวัว ผสมกันเข้าไป นี่ครับใบสวยนะครับ เดี๋ยวเราสำรวจต้นอื่นต่อนะครับ หลังจาก ตัดผลผลิต ออกหมดแล้ว เราก็บำรุง รักษาเขาหน่อย เสริมอาหารให้นิด ตอนนี้ ใส่มูลไก่อัดเม็ดลงไปก่อนนะครับ เพราะถ้าเป็นมูลไก่สดกลิ่นมันจะแรง จะอยู่บ้านไม่ไหว ก็เลยจำเป็นต้อง ใช้มูลไก่อัดเม็ด เดี๋ยวจะตามด้วย มูลวัวที่เราหมักไว้เอง เติมเข้าไปอีกครั้งหนึ่ง ก็เติมด้วย ปุ๋ยมูลวัวที่เราหมักไว้นะครับ บำรุงทั้ง ใบทั้งต้นเลยครับ ไม่ต้องเสียเงินซื้อครับ ใส่เสร็จก็รดน้ำสักหน่อยเพื่อให้ เขาซึมลงไปข้างล่างนะครับ ใช้มินิสปริงเกอร์ ใส่รอบต้น ทั้งหมดก็ เก้าหัวนะครับ วันนี้เราจะมาฉีดเชื้อราเมทาไรเซียม บิวเรียกันหน่อยครับ เชื้อราที่เราหมักไว้แล้ว ยี่สิบสี่ ชั่วโมง แต่ถ้าหมักจริงๆอย่างน้อยต้องมี สี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ปริมาณที่ใช้คือ ยี่สิบห้า กรัมต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แต่เราจะแบ่งฉีดทีละ ห้า ลิตรครับ เพราะแบกไม่ไหว เดี๋ยวเราไปฉีดกันเลยนะครับ เอาหน้ากากป้องกันโควิดมาป้องกันหน้าตัวเองหน่อย ใช้ประโยชน์ให้คุ้มเลยครับ หน้ากากป้องกันโควิด เราจะเริ่มฉีดนะครับ ฉีดให้ทั่วต้นเลยครับ เน้นที่โคนด้วยนะครับ บริเวณด้านข้างที่มีแกบป้องกันเขามาฝังตัวเพื่อไข่ด้วยครับ สารตัวนี้ไม่มีพิษ ไม่เป็นอันตรายต่อมนุษย์นะครับ แต่จะเป็นอันตรายต่อแมลง วันนี้เราจะมาดูขั้นตอน การตัดแต่งกิ่งอินทผลัมกันนะครับ ขั้นตอนแรกคือเราจะตัด ช่อเก่าที่ให้ผลผลิตนี่ออกก่อนนะครับ พอตัดเสร็จแล้วเราก็จะมาเลือกใบไหนที่สภาพใบเสื่อมโทรมมาก ไม่สามารถปรุงอาหารได้ เราก็จะตัดออกเช่น ใบนี้ ใบนี้ ใบนี้เราจะตัดแค่นี้ครับ เพราะส่วนล่างนี่ยังพอปรุงอาหารได้ เราอย่าเร่งตัดเขามาก ถ้าตัดออกเร็วเกิน ต้นเขาจะสูงขึ้นมาเร็ว เพราะเขาจะรีบสร้างใบมาทดแทนนะครับ ส่วนใบนี้ ก็จะตัดออกเลยนะครับ เดี๋ยวหลังจากตัดแล้วเราจะมาถ่ายให้ดูอีกครั้งนะครับ ตอนนี้เราก็ตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้วครับ เห็นไหมครับ เราตัดทิ้งแค่เท่าที่จำเป็น เราจะไม่ตัดเยอะ หลังจากตัดแต่งกิ่งเสร็จ อย่าลืมนะครับ พ่น เมทาไลเซียมบิวเรียอีกหนึ่งรอบ เพราะตอนเราตัดกิ่ง กลิ่นหอมของกิ่งเขา จะไปเรียกพวกด้วงให้เข้ามาทำลายที่ต้น อย่าลืมนะครับ ย้ำเลยนะครับ ต้องรีบฉีดเลย ถ้าช้าไปอาจจะโดนด้วงทำลายได้ สำหรับคลิปการดูแล อินทผลัมก็น่าจะจบแค่นี้นะครับ หวังว่าคงมีประโยชน์บ้าง